สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนนท์นะครับวันนี้เราจะมากินหอยด้วยกันครับคุณผู้ชมวันนี้เรามีหอยนางรมนะครับโอ้โหหลายตัวเลยนะครับคนละถาดครับคุณผู้ชมวันนี้ชวนน้องกินหอยนะครับกินหอยเขาบอกว่าเพิ่มพลังเนาะวันนี้
อืม มีแรงมีแรง
อ่าวันนี้จัดกันสักหน่อยครับคุณผู้ชมห่างหายจากการกินหอยนางรมไปนานมากครับคุณผู้ชมมาไม่พูดมาให้เสียเวลาครับผมแค่นี้ก็โอเคแล้วแค่นี้ก็ปึงปังแล้ว
นานนาน ประมาณสิบตัว
มาครับคุณผู้ชมไม่พูดมากให้เสียเวลานี่ครับผมหอยสดๆอวบๆใหญ่ๆนะครับผม
ผมไม่เคยกินใหญ่ขนาดนี้นะ
รอ
ใช่
กินแต่หอยเล็ก
กินหอยเล็กๆอะที่เขาใส่กระปุกอะ
อ๋อ อ๋อหอยอันนี้หอยแครงใช่ไหมเล็ก
หอยนางรมนี่แหละ
<laughs> มาครับคุณผู้ชม
โอ้ยต้อง
ชิมก่อนเลย
ต้องกลวยก่อน หวานไหม หวานไหมพี่เกม อะไรเป็นอหย่าง
ก็สำลัก <laughs> ทดแรงเดี๋ยว สำลักนะบอกก่อนเลย
ผมลองน้ำจิ้ม
หอยดุหอยดุ
อืม
หอยดุแต่มันเด็ดมากบอกเขาเขาบอก
มันไม่เละ
ถูกต้อง
มันหวาน
มันหวาน ตัวมันอวบครับคุณผู้ชมมาครับผมคุณผู้ชม ฝนตกแบบนี้หอยออกครับจัด
เกี่ยวเหรอ หอยนี่มันอยู่กับโขดหินไม่ใช่เหรอหอยออกได้ไง
<laughs> นี่หอมเจียวครับผมเมื่อกี้ผมได้ใส่หอมเจียว
น้ำจิ้มถึงมากเลยวันนี้พี่เกม
เด็ดเนาะ
เด็ดเลยน้ำจิ้ม
ยอด
โอ้ แซ่บๆต้องใส่พริกเผาด้วย
มีครบครับผมเครื่องครบ
ทิ้งเลยฝา
นี่ กินให้อร่อยต้องมีผักกระถิน เป็นชู้กันนะครับผม
เป็นชูกันใช่ไหม
อือฮึ
เราแล้วเนี่ย พอแท้ <laughs> ฮะ มันเป็นชูกันไม่ใช่เหรอ
พอแท้เหรอ
พอแท้อะไร น้ำจิ้ม
พอแท้น้ำจิ้ม
<laughs>
หอมเป็นชู้
อ๋อ
จริงดิน้ำจิ้มนี่ขาดไม่ได้นะ
น้ำจิ้มขายไม่ได้
ถ้าขาดตายเลยครับผม
ได้มันคือ
ไม่ใช่เลย
ของแท้
หูดูน้ำจิ้มคุณผู้ชม
นี่ใส่
น้ำจิ้มของเราเป็นน้ำพริกเอ้ยน้ำจิ้มพริกแดงนะครับผม
แซ่บมาก
นี่ ใส่เข้าไปครับ
น้ำจิ้มพริกแดงก็จะแบบเผ็ดหน่อย
จี๊ดจ๊าด
แต่น้ำจิ้มพริกเขียวก็จะหอม
หอมถูกต้องครับ
อุ้ยพี่เกมมันใหญ่มากเลยมันซดยังไงเนี่ย
ใส่น้ำ หอยใหญ่ครับเต็มปากเต็มคำ อือหือ อย่าไปซดแรงน้ำไอ้มันเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดมันจะสำลัก อืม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  เดี๋ยวนี้เขาซดหอยเก่ง
หวานหวาน
ว้า อืมมาครับคุณผู้ชม อืม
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 มันจะติดไอ้นี่นิดหน่อยเอ็นหอย อันนี้ไปผัดข้าวอร่อยนะเนี่ย
อืม
อืมอืม เอ็นหอยอร่อยอะ ลองแบบเพียวๆ ใส่ในน้ำจิ้ม
สุดจัด
อืม
ของเด็ด ของเด็ด เป็นไง
มันหวานอะ
อร่อยไหมน้ำจิ้ม
หวานมาก ไม่หอยหวาน
หอยหวานเนาะ ตัวละยี่สิบห้าบาทครับคุณผู้ชม
อืม
ตัวละยี่สิบห้าบาท
ยี่บ้าเลยเหรอ
ใช่
อืมมันสดแล้วเนาะ
นี่ กว่าจะมาถึงอุตรดิตถ์ก็นานอ่ะหลายข้ามมาหลายจังหวัดอ่ะ น่าจะมาจากสุราษฎร์ธานีหรือเปล่า
อืมมาไป
อื้อหือ
เด็ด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 
น้ำจิ้มอร่อย พอพี่ใส่มะนาวเพิ่ม
อุ้ย
น้ำตาลเพิ่มอีกนิดนึง
ต้องบีบมะนาวใส่ด้วยเวลากินอ่ะ
มะนาวไม่มีผมหาแล้วคุณผู้ชมนี่แหละ
ไม่บอกอ่ะบ้านมีเป็นถุงเลย
เอา ผมยังเจ็บใจตัวเองอยู่เนี่ยไปหาต้นมะนาวหลังบ้านก็ไม่มีลูกกำลังลูกทั้งหมดนิ้วโป้งมือไม่มีน้ำไปตลาดเมื่อกี้กะว่าซื้อมะนาวก็ลืมครับผม แม่
ถ้ากินอย่างเงี้ยมันต้องแบบถ้าบีบมะนาวมันจะจี๊ด
นี่แหละ ใช่ พี่กะว่าในตู้เย็นมีไงพี่ก็เลยไม่ซื้อมาแล้วก็ต้นมันน่าจะมีอีกประมาณลูกสองลูกไงไปดูเมื่อกี้
อ่ะ ไปดูไม่มี
ไม่มีครับผมแหม่ น่าตบตัวเองกันเลย
ถ้ามีมะนาวมันจะซีดมาก
จี๊ดกว่านี้มาก เสียดายมาก
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
แม้ตัวแค่นี้ก็โอเคละ ถ้าเราอยู่ใต้นี่เราน่าจะกินได้กินตัวใหญ่ๆ
อืม
เนาะ
หาเอง
หาเองเลยเนาะ ลงแม่น้ำลงทะเลเลยใช่ไหม
ไม่ซื้อหาเอง
<laughs> หาได้หรือเปล่านั่นแหละ
ไปตอกเอา
นี่คุณผู้ชม โอ้ย อื้อหือ
ตัวเป่งมาก
หอยหวาน
ต้องลองกินแบบไม่จิ้มไหม ลองแบบไม่มีน้ำจิ้มน่าจะหวานน่าดูอ่ะ
อื้อหือ
อืม ว้าว
อื้อหือ
อืม
วันนี้ยอมครับผม ยอมน้องแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวนี้น้องซดหอยเก่งเหลือเกิน
<laughs>
เข้ากันได้ดีมากเลยอ่ะ หอยสดมากเลยอ่ะ หอยกำลังใสๆอวบๆอย่างนี้อร่อยมาก
มันหวาน
มาครับคุณผู้ชม
น้ำจิ้มแดงพี่เกมเริ่มมาละ
เผ็ดแล้วใช่ไหมพี่ก็เผ็ดแล้วพี่ใส่เยอะ
เริ่มเผ็ดเหมือนกัน แซ่บๆต้องกระเทียมเจียวเยอะ
หอม
ๆฮะ
หอม
หอมเจียวเหรอ อืมอืม
ยอม เดี๋ยวนี้เขาซดแบบ โอ้
เริ่มเชี่ยวชาญ
เริ่มเริ่มแบบชำนาญมากในการซดหอย ผมซดไม่ค่อยได้แล้วผมจะสำลัก
กลิ่นน้ำจิ้มมันแรงจริงเนาะ
น้ำจิ้มแรง หอมเจียวก็กรอบหอมมาก น้ำจิ้มก็เด็ดสุดๆไปเลย แล้วก็มีกระเทียมครับผมแล้วก็พริกอีกนิดนึงอื้อหือ
เอาพริก เอาพริกออก <laughs> เผ็ด
เอา ออกทำไม
เผ็ดไม่ไหว คือเวลาเผ็ดอ่ะมันแบบมันลิ้นมันไม่รู้รสอ่ะมันเผ็ดเกินอ่ะ
พี่ก็ไม่ใส่เหมือนกัน อืม
คือถ้าเป็นประเทศนอกเนี่ยเขาจะแบบเขาจะย่างแบบใส่เนย แต่คนไทยเนี่ยจะกินกับพริกเผา
อือหือ อันไหนแซ่บกว่ากัน
คนไทยสิครับ
อืม
มีพริกเผาอ่ะหอม
มีความแซ่บมาเนาะมีความเด็ดอะเนาะ
ใช่ คนไทยก็เด็ดอยู่แล้ว
อือหือ ซีฟู้ดนี่เด็ดมากเลยเนาะ
หืม
น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่เด็ดมากเลยเนาะของไทยอ่ะ
โชคดีแล้วที่เกิดมาเป็นคนไทย
ได้กินของแซ่บ
มีทั้งส้มตำทั้งน้ำจิ้มซีฟู้ด
อือหือ ส้มตำนี่ขึ้นชื่อเลยเนาะไปทางไหน
ส้มตำนี่คือ the best
ไปทางไหนก็ต้องกินใช่ไหมไปเที่ยวไหนก็ต้องกินเนาะฝรั่ง
อ่า ถ้ามาแบบ
ฝรั่งต่างชาติมาก็ชอบเนาะส้มตำ
ถ้ามาเมืองไทยไม่ได้กินส้มตำนี่คือมาไม่ถึงอ่ะ จริงๆมาคอตาย
จะมัดคอตายใช่ไหม
<laughs> ไม่เกี่ยวละ
<laughs> ถ้าถ้านอนไปไหนไม่ได้กินส้มตำนี่มัดคอตายเลยคุณผู้ชม
คือมันเป็นอาหารที่แบบกินง่ายแล้วแบบมันไม่เบื่อมันแซ่บอ่ะ
โอ้ ทำไมเขาซดได้ผมซดไม่ได้ผมจะสำลักอ่ะ
<coughs> ต้องกั้นหายใจแล้วซดเข้าไป
เนาะ อือหือ
<laughs> สดมาขึ้น น้ำตาเล็ดเลยน้ำจิ้ม อุ๊ยเปลือกหอย
อยากจะกินตัวใหญ่กว่านี้ทุกคน
โอ้โหไอ
ใครจะเมตตาส่งหอย ใหญ่สุราษฎร์ใหญ่ๆที่สุดมาให้เราบ้างกิน
นี่ยี่ห้าใช่ไหม
กินบ้างเนาะใช่ยี่ห้าบาท
ถ้าใหญ่กว่านี้ผมว่า
เอาตัวละร้อยสองร้อยอย่างเงี้ย
โอ้โห
ใครจะเมตตาบ้างเนาะ
กินแบบ เอาอีกแล้ว
<laughs> มีท่านใดอยู่ทางใต้บ้างเนาะ จะเมตตาส่งหอยสุราษฎร์ใหญ่ๆมาให้พวกเรากินบ้างเนาะไม่เคยกินเลยเนาะ
อืม กรอบกรอบกระเทียม เฮ้ยหอม โอ้ยเกมสดไม่ขึ้น
อือหือ อือหือ
อืม หวาน
ตัวสุดท้ายแล้วแป๊บเดียว ทำเจียวอร่อย กรอบมาก
จนเลือดละ
พี่ชอบ ทำไมพี่ชอบหมูเจียวใช่ไหม
อืม
เมื่อก่อนน่ะมียายครับผมเขาทำขนมหม้อแกงทำแบบใช้เตาถ่านครับแล้วก็เจียวหอมนี่แหละแล้วเขาจะเอาหอมแบบเนี้ยไปใส่ในบนขนมหม้อแกงมันจะทำให้ขนมแกงหอมมาก
อืม
แล้วพี่ชอบกิน อืม อือหือ
แต่ถ้าจะให้หอมแบบสุดๆมันต้องแบบทอดแล้วเอามากินเลย
อืม
มันจะหอมมาก
นี่ไง นี่ก็อร่อยมากนะ นะ อืม มาครับผม
ไม่อยากให้หมดเลย
พี่ก็ว่างั้นแหละ ทำไงได้
ใครมากินไหม
อืม
<laughs> โอ้ตัวใหญ่
ใส่น้ำพริกเผาครับคุณผู้ชม ใส่ไปเยอะๆอันเนี้ย สุดท้ายท้ายสุดละ ให้หอมกัน ต่อไปก็ ซีฟู้ด
ขอหน่อย นี่เลย โอ้ ไอ้บดูนะ อืม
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 อื้อหือ
หวานมาก อิ่มเลยพอดี
สุดจัด หมดแล้วไง
รีบหมดไปไหนเนี่ย
อืม ไม่พอกินเลยครับคุณผู้ชม ต้องซื้อมาอีกสักสี่กล่อง
ยี่สิบตัวอะไรเงี้ย
อันนี้มาซื้อมาสี่กล่อง ต้องคนละสี่กล่อง อย่างเงี้ย คืนนี้ไม่ได้นอนอ่ะ ฟีดปัง
อืม <laughs> คือมันเขาบอกว่ามันทำให้เลือดลมไหลดี
แล้วลมแต่ดี
ใช่ มีแรง
อืม
ใช่
ผมไม่ได้ศึกษานนท์ชอบศึกษาเรื่องนี้คุณผู้ชม
แล้วกินแล้วแบบทำให้หน้าแบบกระชับหน้าใสด้วย
เอาจริงเด้อ
ใช่
หมูต้องกินทุกวันอะไรเงี้ย กินวันละ
ตัวละเท่าไหร่แล้ว
กินวันละสี่ตัว ตอนนี้ก็เผ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผม แต่เด็ดไม่อยากให้หมดเลยครับผม
แต่อร่อยน้ำจิ้มแซ่บ
วันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับผม มากินหอยนะครับ หอยนางรมทรงเครื่องตัวใหญ่ๆนะครับผม
แซ่บแซ่บ
ตัวใหญ่ๆอวบๆ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปกินน้ำก่อนนะครับผม ตอนนี้เผ็ดมากเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ พบเจอกับพวกเราในวันพรุ่งนี้นะฮะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้ำจิ้มทำเองไหมเนี่ยพี่เกม
เขาแถมมาแล้วก็พี่มาเติม
อ๋อ
เติมมะนาวแล้วก็เติมน้ำตาลหน่อยนึง
ใช้ได้เลยน้ำจิ้มแซ่บเลย
เด็ดแซ่บเลยเนาะ